เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับ สวัสดีแฟนบอลกองทัพปีศาจแดงทุกท่านนะครับในข่าวรอบค่ำประจำวันที่ ยี่สิบ ตุลาคม วันนี้กับรอบค่ำครับมากันที่ข่าว เก้าสิบ เรื่องตลาดซื้อขายรอบวันของทีมกันก่อน มาที่ข่าวแรกนะครับกับรายงานของฟลาบิโอ โรมาโนเรื่องของแฮร์รี่แม็กไกวร์จากรายงานในช่วงหลายวันก่อนนะครับที่มีการเผยว่าเอซีมิลานยักษ์ใหญ่ของเกาโชเซเรียอาสนใจดึงตัวกองหลังวัย สามสิบ ปีรายนี้ไปร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์หน้า อย่างไรก็ตามครับโรมาโนก็ออกมายืนยันว่าข่าวดังกล่าวนั้น เขาไม่เคยรับทราบมาก่อนเลยครับว่ามิลานเคยสนใจแม็กไกวร์และเขาก็ยืนยันนะครับว่าจนถึงตอนนี้ยังไม่มีความสนใจใดๆจากทางเอซีมิลานที่มีต่อแฮร์รี่แม็กไกวร์เลยครับอย่างไรก็ตามโรมาโนก็ได้ทิ้งท้ายนะครับว่าในช่วงตลาดมกราคมที่จะถึงนี้ เขาเชื่อว่าจะมีอย่างน้อย หนึ่งถึงสอง ข้อเสนอครับเข้ามายังแมนยูไนเต็ดเพื่อสอบถามในดีลของแฮร์รี่แม็กไกวร์ข่าวต่อมาครับกับรายงานของทีมทอล์กกับดีลของสกอตต์แม็กโทมิเนที่มีข่าวเชื่อมโยงกับนิวคาสเซิลจากรายงานล่าสุดของทีมทอล์กสื่ออังกฤษวันนี้นะครับมีการเผยว่านิวคาสเซิลยูไนเต็ดอาจจะกลับมาตามล่าตัวสกอตต์แม็กโทมิเนอีกครั้งครับในช่วงตลาดมกราคมนี้ หลังจากเคยแสดงความสนใจมาก่อนในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา และยิ่งกับการที่ซันโดรโตนาลีกองกลางตัวเก่งที่เพิ่งซื้อมาจากเอซีมิลานในช่วงซัมเมอร์มีโอกาสโดนลงโทษแบนมากถึง หนึ่ง ปีจากข้อหาการเล่นการพนันก็ยิ่งทำให้ทัพสาลิกาดงต้องรีบมองหากองกลางตัวใหม่เข้ามาแทนที่โดยด่วนครับซึ่งว่ากันว่าเป้าหมายหลักตอนนี้เป็นสกอตต์แม็กโทมิเนโดยเรื่องของค่าตัวนั้นถูกประเมินไว้ที่หลัก สี่สิบถึงห้าสิบ ล้านปอนด์ครับมากันที่ข่าวต่อไปนะครับกับข่าวลือร่วมกับกองกลางของยูเวนตุสอย่างอาเดรียน ราบิโอซึ่งกำลังจะหมดสัญญาในช่วงซัมเมอร์ที่จะถึงนี้โดยจากรายงานของกาเซตาเดโลสปอร์ตอิตาลีนะครับได้ออกมาระบุว่าตอนนี้แมนยูไนเต็ดและก็นิวคาสเซิลสองทีมจากพรีเมียร์ลีกกำลังให้ความสนใจกองกลางวัย ยี่สิบแปด รายนี้อยู่ครับโดยเฉพาะกับในฝั่งนิวคาสเซิลอาจจะมีการยื่นข้อเสนอลองเชิงไปก่อนในช่วงตลาดมกราคมนี้เลย เนื่องจากมองเป็นตัวแทนของซันโดรโตนาลีในฝั่งของยูเวนตุสเองก็กำลังรั้งกองกลางรายนี้อยู่เช่นกันครับหลังจากสองกองกลางของทีมอย่างพอป็อกบาสอโดนแบนยาวจากการตรวจพบสารกระตุ้นและนิโคโลฟาเจโอลี่ที่อนาคตยังไม่แน่นอนครับหลังจากพัวพันกับคดีการพนันเหมือนกับซันโดรโตนาลีโดยตอนนี้ยูเวนตุสวางแผนจะเพิ่มค่าเหนื่อยในสัญญาฉบับใหม่ให้กับอาเดรียน ราบิโอส่วนในฝั่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและก็นิวคาสเซิลก็เริ่มมีการติดต่อกับเอเย่นของนักเตะเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ มาที่ข่าวต่อไปนะครับกับรายงานของสื่อท้องถิ่นก็คือ Manchester Evening News กับอัปเดตล่าสุดก่อนลงสนามเจอกับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดในคืนวันพรุ่งนี้ครับโดยจากรายงานล่าสุดครับเผยว่าสี่นักเตะที่กลับมาซ้อมกับทีมได้แล้ว ประกอบไปด้วยราฟาเอล วาราน โซฟิยันอัมราบัต เซกิโอเรกิลอน และก็คอบบี้ไมนู ในเกมลีกวันพรุ่งนี้ทั้ง สี่ รายอาจจะมีส่วนร่วมกับทีมด้วยครับ โดยเฉพาะกับ สาม รายแรกนะครับก็คือวาราน เรกิลอน และก็อัมราบัตได้รับการคอนเฟิร์มจากเอริค เทนฮากแล้วว่าทั้ง สาม รายจะมีส่วนร่วมในเกมกับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดอย่างแน่นอนครับมากันที่ข่าวต่อไปนะครับกับบทสัมภาษณ์ของเมสันเมาท์ซึ่งเจ้าตัวได้ออกมายอมรับว่าการเลือกสวมเสื้อหมายเลขเจ็ดของสโมสรใหญ่อย่างแมนยูไนเต็ดนั้นคือแรงกดดันที่ดีครับและเขาก็มั่นใจว่าเขามีคุณภาพดีพอที่จะเล่นภายใต้หมายเลขเจ็ดนี้ได้ นอกจากนี้ครับกับการเริ่มต้นซีซั่นใหม่กับกองทัพปีศาจแดงถึงแม้ว่าช่วงเริ่มต้นนี้เขาจะมีอาการบาดเจ็บบ่อยครั้งแต่เขาก็ยอมรับว่ากำลังทำงานอย่างหนักเลยครับภายในสนามซ้อมเพื่อเรียกฟอร์มเก่งกลับมาอีกครั้งและก็ช่วยทีมกลับสู่อันดับที่ดีให้ได้ครับโดยเมสันเมาท์ได้ให้สัมภาษณ์กับเรื่องราวดังกล่าวผ่านทาง Talk Sport สื่ออังกฤษว่าแน่นอนว่าผมรู้ถึงความกดดันที่มาพร้อมกับหมายเลขเจ็ดนี้แต่ก่อนมีนักเตะชื่อดังมากมายสวมใส่มันมาก่อนและผมต้องบอกว่าผมเป็นแฟนตัวยงของเดวิดเบคแฮมเลยนะมาตั้งแต่เด็กๆแล้วดังนั้นผมจึงรู้ว่าเขาทำอะไรให้กับสโมสรนี้บ้างภายใต้หมายเลขเจ็ดนี้มันแน่นอนอยู่แล้วว่าต้องมีความกดดันที่มาพร้อมกับการสวมเสื้อหมายเลขเจ็ดของสโมสรอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแต่นั่นคือสิ่งที่ผมชอบมากเลยนะผมต้องการแสดงอะไรบางอย่างออกมาในการสวมเสื้อแข่งตัวนี้นี่คือสโมสรที่ยิ่งใหญ่และต้องบอกว่ามันใหญ่มากและการที่ผมเลือกสวมเสื้อหมายเลขเจ็ดมันย่อมเป็นอะไรที่ถูกจับตามองอยู่แล้วแต่ผมก็มั่นใจว่าผมจะสามารถรับมือกับแรงกดดันต่างๆนานารอบด้านกับการสวมเสื้อหมายเลขเจ็ดนี้ได้อย่างแน่นอนและมันก็มีความหมายต่อผมมากจริงๆหลังจากนั้นเมสันเมาท์ก็ได้ให้สัมภาษณ์ต่อนะครับกับการเริ่มต้นกับสโมสรใหม่อย่างแมนยูไนเต็ดโดยได้ย้ำว่าตอนนี้ตัวเขากำลังทำงานอย่างหนักในช่วงซ้อมเพื่อรับมือกับสภาพแวดล้อมใหม่ๆในโอลด์แทรฟฟอร์ดครับโดยเมสันเมาท์นะครับได้ให้สัมภาษณ์ต่อถึงเรื่องนี้ว่านี่คือการเริ่มต้นที่ดีมากนะผมคิดแบบนั้นแต่ผมก็หมายถึงการเข้ามาสู่ทีมใหม่มากกว่าเข้าใจในทางการเล่นของเอริค เทนฮากว่าเป็นแบบไหนแต่มันก็น่าผิดหวังนะที่มีอาการบาดเจ็บเข้ามารบกวนตั้งแต่ช่วงต้นซีซั่นแบบนี้ในตอนนี้ผมเองก็กำลังเรียนรู้นักเตะรอบข้างด้วยเช่นกันว่าแต่ละคนน่ะเล่นกันอย่างไรซึ่งมันก็ต้องใช้เวลาพอสมควรเลยล่ะในการทำความเข้าใจกับเรื่องนี้และเข้าสู่โฟลว์การเล่นที่ถูกต้อง ผมต้องการพัฒนาตัวเองขึ้นอยู่ตลอดนะและผมก็เชื่อว่ามันจะต้องดีขึ้นเมื่อเวลาผ่านไปนอกจากนี้แล้วการเล่นเป็นทีมผมก็เชื่อว่าเรากำลังทำได้ดีมากขึ้นจากจุดเดิมที่เราเคยเล่นและผมเชื่อว่าเราจะต้องทำได้อย่างแน่นอนและเราจะทำงานหนักกันต่อไป เรามาที่ข่าวต่อไปครับกับทัศนะของดไวท์ ยอร์กกับปัญหาคาราคาซังระหว่างเจดอนซันโชกับเอริค เทนฮากอยู่ณเวลานี้ครับซึ่งอดีตยอดกองหน้ายุคเทรเบิลแชมป์ของเราก็ยังออกมาย้ำคำเดิมนะครับว่าปัญหานี้ต้องแก้ไขกันภายในครับไม่ใช่แก้ปัญหากันภายนอกในการใช้โซเชียลมีเดียเล่นงานกันแบบนี้โดยดไวท์ ยอร์กนะครับในทัศนะดังกล่าวผ่านทาง Stocklytics ว่ามันง่ายสำหรับผมเลยนะกับเรื่องนี้ที่จะบอกว่าผมเคยผ่านมาก่อนแล้วกับมันในอดีตอย่างไรก็ตามกับการแก้ปัญหาดังกล่าวถ้าผมเป็นผู้จัดการทีมนะผมมีปรัชญาของตัวเองอยู่แล้วในฐานะผู้จัดการทีมและผมก็มีไอเดียของตัวเองในการจัดการกับบรรดานักเตะด้วยผมเคยเป็นนักเตะมาก่อนดังนั้นผมรู้ดีว่าพวกเขานะคิดกันอย่างไรต้องบอกว่าผมเคยอยู่ในสถานการณ์แบบนี้มาก่อนนะและผมรู้มันรู้สึกอย่างไรบ้างที่ไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของทีมแน่นอนว่าในอดีตผมเคยผิดพลาดมาก่อนกับการค้าแข้งที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในยุคของเซอร์เล็กเฟอร์กูสันดังนั้นกับสถานการณ์ของเจดอนซันโชและก็เอริค เทนฮากผมเชื่อว่าผมจะสามารถจัดการกับสถานการณ์นี้แตกต่างออกไปได้ เอริค เทนฮากเข้ามาจัดการทำหลายอย่างเลยนะในสโมสร ซึ่งผมไม่เคยเห็นมาก่อนในอดีตจากมุมมองของนักเตะแบบผมนะ การสื่อสารเริ่มต้นของเขานะควรจะพูดเป็นรายบุคคลมากกว่า และเมื่อมันออกสู่สาธารณะเมื่อไหร่ปัญหาก็จะตามมา โดยเฉพาะกับเกมฟุตบอลยุคใหม่ซึ่งมีโซเชียลมีเดียเป็นตัวตั้ง คุณน่ะต้องระวังให้ดีเลยล่ะ และก็ต้องใช้ศิลปะในการจัดการพอสมควร คุณต้องคำนึงถึงโลกโซเชียลมีเดีย เพราะหากคุณพูดอะไรเพียงเล็กน้อยและผิดพลาดไป มันก็จะกลายเป็นเรื่องใหญ่โตได้ซึ่งทักษะการสื่อสารระหว่างผู้จัดการทีมและก็นักเตะนั้นถือว่าสำคัญอย่างมาก และนี่แหละเป็นส่วนหนึ่งของปรัชญาของผมเลยนะ นักเตะบางคนมีความรู้สึกอ่อนไหว และอาจจะไม่ต้องการคำพูดรุนแรงจากผู้จัดการทีม พูดถึงเขาผ่านสื่อแบบนั้น และถึงแม้ว่าเจดอนซานโชจะมีการตอบโต้กลับไป อย่างไรก็ตามกับเรื่องนี้ผมคิดว่าการจัดการภายในสโมสรน่าจะเป็นคำตอบที่ถูกต้องมากกว่า มากันที่บทสัมภาษณ์ของเอริค เทนฮากกันบ้างนะครับ ที่ได้ออกมากระตุ้นอังเดรโอนาน่าว่าต้องยกระดับผลงานของตัวเองขึ้นมาโดยด่วน หลังจากย้ายมาจากอินเตอร์มิลานในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาด้วยค่าตัวมากกว่า สี่สิบเจ็ด ล้านปอนด์ แต่ถ้าว่าผลงานนะตอนนี้ต้องบอกว่ายังสอบไม่ผ่านอย่างแรงเลยครับ ด้วยเอริค เทนฮากนะครับได้ให้สัมภาษณ์ถึงอังเดรโอนาน่าไว้ว่าผมคิดว่าเขารู้ดีนะว่าตัวเขาในยังทำผลงานได้ไม่ดีพอ แต่เราเองก็ยังเชื่อมั่นว่าเขาจะทำได้ดีกว่านี้อีกเยอะ ก็เหมือนกับนักเตะทุกคนที่ย้ายมายังพรีเมียร์ลีกแรกๆนั่นแหละ คุณจำเป็นต้องมีช่วงเวลาในการปรับตัว แต่สิ่งแรกในตอนนี้ก็คือตัวเขาต้องยกระดับตัวเองขึ้นมา ในอดีตนายทวารชื่อดังของแมนยูไนเต็ดหลายคนอย่างเช่นปีเตอร์ชไมเคิลหรือว่าจะเป็นดาบิดเดเคอาต่างก็มีช่วงเวลาที่ออกสตาร์ทได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ และอังเดรโอนาน่ารู้ว่าการได้เรียนรู้จากประวัติศาสตร์เล็กๆแบบนี้เป็นเรื่องดี เราอยู่กับปัจจุบันและเรามองไปที่อนาคต เขาต้องสร้างอนาคตของตัวเองขึ้นมา ด้วยการสร้างผลงานให้มันดีขึ้นกว่าเดิม ซึ่งผมแน่ใจว่าเขาจะทำมันได้นะ เขาเคยแสดงเห็นมาแล้วกับบาร์เซโลนา อาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัม และก็อินเตอร์มิลาน เขาเคยไปถึงรอบรองชนะเลิศ และก็รอบชิงชนะเลิศรายการแชมเปี้ยนส์ลีก ซึ่งผมแน่ใจว่าหลังจากนี้เขาจะทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมแน่นอน หากชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และฝากกด Subscribe ให้กับช่องของพวกเราด้วยนะครับผม และอย่าลืมไปกดไลค์ กดติดตามที่เพจ Facebook Red Devil Page กันด้วยนะครับผม